วงมาจบทางด้านบริเวณฮาเชนด้าเลยครับ แล้วพื้นที่อาริแคทไม่ต้องขยับเยอะเลยครับแล้วแนนครับยิงใส่บีซิเกอร์น็อกดาวน์ลงไปแล้วเก็บงานเลยครับโดยแนส วงเข้าเขาเลยครับอาริแคท ได้เล่นครับเกมนี้
เปลี่ยนเซตครับ
ดีเดย์ครับ
วนอยู่
เจ็บมาก
มาสอง
หลุดแล้ว
เอยู่ตรง
มาเลยได้ปะ
ขยับ
มาเล่นรวมเลยได้ปะ
ไปเดินหาทางวิ่งไปอยู่
ขับรถมาได้นะ
แบบ เขากล้องเดิน
อะไร
สวย
ไปผมเดินได้ผมเดินได้
เฮ้ยไม่ต้องรีบนะเว้ย
ผมไปแจมเฉย
ไม่มึงไม่สวยมึงถ้าหลังขึ้น
ต้องเดินซ้ายต้องเดินซ้าย
ให้กูเล่นเองให้กูเล่นเองกลับไป
ไปตรงนี้บอกกัน
น็อก
น็อกสวย ไอสัตว์นอนอยู่ที่เดียวกันเลยพี่มอส ได้มาตัวนึง
หัวกระโดดวิ่งไปแล้วต้อง
ตาย
แม่งออกมาเพี้ยวขวากูดิแม่
ไปวิ่งอยู่
อันนั้นกลับมาได้ปะ
ต้องไม่ต้องเดินลึกนะ
ผมอยู่ในวงแล้ว
แต่แล้วกลับไปเล่นในมังสีได้
พี่เล่นกันเลยผมรอ ฟังเสียงอ่ะน่าอยู่
ตัวขวาวิ่งตัวขวาวิ่ง
โอ้น็อกสวย
ดันได้ปะ
ไม่ใช่มีเนินอีกตัวนึง
มันมีเนินจะดันปะจะดันปะ
มันมีเนิน
ดันสองคนที่ไป
ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยว
ให้นะ
ไปเดี๋ยว
เดินไก่แม่
พี่นัท
เดินได้ปะ
มา
เดินนะ
ตัวผู้เล่นที่เยอะกว่าในการ
เดินเข้าทางผมดิ
เขาก็ดุได้เลย
ผมเน็ต
ความของ
ทำห้องน้ำไม่อยู่
ไม่มา
ผมเน็ต
ห้องน้ำหมดแตกห้องน้ำหมดแตกเอาตะไคร้ได้
ใครเจ็บมากเมฆเอาเลย
แม่เลย
ไม่เอาเลยน้องเจ็บแล้วซ้ายมือ ซ้ายมือน้อง
ห้องน้ำปัดแล้วห้องน้ำปัดแล้วค่อย
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
ตัวไหนอะตัวไหนเจ็บอะ
ตัวซ้ายตัวใกล้นั่นแหละ ตัวใกล้ตัวใกล้เจ็บ
ตายแล้ว
ตัวใกล้
เหลือแค่ห้องน้ำสองตัวห้องน้ำสองตัว
ใกล้ยังไม่ล้มใกล้ยังไม่ล้ม
ใช่หรอ
ใกล้เลยตัวนึง
เนี่ย
สวยตัวไกล จบได้ปะ
อย่ามาตายวงอย่ามาตายวงอย่ามาตายวงเดิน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 
วางยาวนะเดินเลยเดินเลย
ต้องเดิน
ตัดสินใจมา
ต้องมีเน็ตปะ
ท้ายไม่น่ามีปัญหาเฮ้ยแต่ไม่มีปัญหาที่ไรจะมีทุกทีแล้วลาดินเก็บงานโปรไซออนก่อนเดินมา
โอ้ยเฮียแฟนไม่ติด
ไอเอาได้ไอเอ็มเคได้แล้วปาดมา
งัด
เจ็บแล้วนะเพื่อน
แล้วเอาทางด้าน
อยู่ฝั่งกู
เบา
เสียงดังวันออนวันเสียงผมดังแล้ว1-1คัดไหมคัดของ
สวย
ลาบลินแล้วครับทำได้ดีกว่าช็อตนี้โอ้โหดีใจเลยนะครับโอ้โห ช็อตเมื่อสักครู่ของจริงเลยครับ